อ่าสวัสดีคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็มี เรื่องที่ สำคัญ อีกสมาธิหนึ่งที่ อยากจะมา แบ่งปันให้กับพวกเรา เรายังอยู่ใน section ของ การแผ่อยู่นะครับ โดยการแผ่ด้วยเทคนิคที่ง่ายเข้าสู่หมวดของ Technical of Meditation นะครับแล้ว เทคนิคที่ง่ายก็จะเน้นในส่วนของสุขภาพ และก็เรื่องของการ ทำบริหารจิต ซึ่งถ้าพวกเรากลุ่มหนึ่งผมเข้าใจอย่างนั้นว่าอยากเป็นสายสายเสกกัน แล้วก็ ตัวเองก็อยากจะมีจิตใจที่มีฤทธิ์ จิตใจที่มีฤทธิ์เนี่ยจะต้องเก่งอธิษฐาน อธิษฐานก็คือต้องสร้างมโนภาพได้ อันนั้นต้องจิตใจต้องมีจินตนาการสูงจนกระทั่งเป็นภาพสีนะครับ เข้าใจว่าที่เลือกมาให้เนี่ยจะดีกับพวกเราโดย โดย เฉพาะคนที่ลงทะเบียนแล้ว แล้วอาจารย์ดูแล้วว่ามีจำนวนหนึ่งที่ต้องการใช้เทคนิคนี้ เมื่อสักครู่นั้นได้ผมได้นำเสนอ เทคนิคของการแผ่ไปกับธรรมชาติที่อยู่รอบตัว อันนี้ผมจะขอ นำเสนออีกเทคนิคหนึ่งก็คือ สมาธิปิรมิดนะครับ ซึ่ง ก็ยังเป็นเทคนิคของการแผ่และการสร้าง visualization ก็คือการสร้างจินตภาพ แค่นี้ต้องตั้งบนพื้นฐานก่อนว่าคนห้องนี้เป็นผู้ที่มี มีศีลแล้ว แล้วก็มีธรรมชาติของการละนิวรณ์อะไรมาดีแล้วไม่มีความคิดฟุ้งอะไรแล้ว มีความตั้งใจที่อยากจะทำสมาธิกันแล้วนะครับคือจิตพร้อมจะเป็นสมาธิง่ายๆ ดังนั้นผมจึงจะข้ามขั้นตอนบิวขั้นตอนอินโทรขั้นตอนนำดูลมดูอะไรต่างๆไม่ละคือว่าดวงจิตนี้พร้อมที่จะเข้าไปสู่กรรมฐานแล้วนะครับ งั้นนี่คือสมาธิเทคนิคที่สองต่อจากเทคนิคของการแผ่จิตไปกับธรรมชาติรอบตัวนั้น ตอนนี้จะสอนให้แผ่จิตในรูปแบบของ การฝึกสมาธิที่มีเมื่อ สามพัน กว่าปีก่อนคริสตกาล คือการฝึกสมาธิแบบปิรมิดนะครับ เอาละ สามพัน กว่าปีก่อนคริสตกาล เราจะ คงเคยเห็นนะครับเคยรู้จักพีระมิดกันทุกคน นะ ผ่านหนังผ่านทีวีผ่านอะไรต่างๆนะครับ เขาบอกพีระมิดเนี่ยมันเหมือนโครงสร้าง พิเศษที่ถอดรหัสออกมาจาก จากตัวของธรรมชาติของชีวิตในฝั่งรูปนามเหมือนกัน บางก็บอกว่าพีระมิดเนี่ยนะครับ ถูกสร้างโดย ภูมิปัญญานอกโลกเพราะว่าคนในยุคโบราณนั้นยังไม่สามารถที่จะทำสถาปัตยกรรม อะไรที่อลังแบบนั้น และถ้าเราดูสมัยคริสตกาลนะ ก่อนคริสตกาลไป สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะแล้วก็ตอนนี้นะครับผ่านมาอีกเกือบ สองพัน กว่าปีแล้วเนี่ย สองพัน ปีแล้วเนี่ยมันก็คือ ห้าพัน กว่าปี สิ่งปลูกสร้างพีระมิดนี้ยังคงอยู่ ซึ่งยังไม่มีสถาปัตยกรรมของโลกยุคปัจจุบันใดนะครับที่ประมาณการว่าจะอยู่และทานทนต่อธรรมชาติ ภัยธรรมชาติอะไรต่างๆนะครับถึง ห้าพัน ปีแบบนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งก่อสร้างที่มหัศจรรย์เพราะว่าอะไรเพราะว่า มัน มันไม่น่าจะมนุษย์ทำได้ว่ากันว่าเป็นเป็นผลงานของมนุษย์ต่างดาวไปโน่น นะครับอย่างที่ผมบอกว่าภูมิปัญญาของคนในยุคนั้นในยุคนั้นเรียก wisdom age นะครับยุคปัญญาในยุคพุทธกาลยุคก่อนพุทธกาลยุคปัญญานะ คนมีปัญญาเยอะนะครับแล้วก็มันมีอะไรที่เหนือ ความสามารถของคนในยุคปัจจุบันหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ ก็พยายามทำการศึกษาเรื่องพีระมิดแล้วก็พบว่าพีระมิดเนี่ยมันเป็นเหมือนศาสตร์สากล คือ มันมีอยู่ทุกที่เลยในโลกมันไม่ได้มีอยู่แต่อียิปต์นะท่านทั้งหลาย มันอยู่ที่เมืองจีนก็มีใครรู้บ้างพีระมิดเมืองจีน สองพันสี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล อยู่เม็กซิโกของชาวมายาก็มี อยู่อเมริกามีไหมมีที่อเมริกาก็มีนะครับมีพีระมิดนะครับเม็กซิโก นะครับจีนนะอียิปต์นะครับ และการรูปร่างที่มีลักษณะคล้ายๆทรงของพีระมิดสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมฐานเนี่ยนะครับกระจายอยู่ในหลายๆที่ของโลก เขาพยายามพยายามพากันวัดนะครับ วัดพีระมิดเขาก็พบว่า ฐานรอบพีระมิดความสูงหรืออะไรต่างๆมันมันเข้ากับส่วนของ หลักการทางคณิตศาสตร์โดยบังเอิญ เกินเช่นเท่ากับเส้นรอบวงของโลกบ้างสองเท่าเส้นรอบวงของโลกบ้างสองพายอาร์บ้างอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ พวกเราก็แค่คีย์ Google ก็จะพบว่าความลับของพีระมิดนะครับก็จะขึ้นมามากมายเลยนะครับในตรงนั้นผม ผมจะไม่ได้เอามาอธิบายอะไรมากแต่ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆมีหนึ่งที่น่าสนใจก็คือพีระมิดเป็นวิทยาศาสตร์ไปแล้วนะครับ คือเขามีการทดลองเอา ของสดเอาเนื้อสดเอาผักสดเอาผลไม้สดเข้าไปวางไว้ในพีระมิด ในรูปทรงคล้ายพีระมิดก็คือทำเป็นสามเหลี่ยมนะครับที่วัดส่วนฐานส่วนสูงส่วนอะไรเหมือนกับพีระมิดที่กิซ่าที่ นะครับแต่สร้างจำลองขึ้นมา เขาพบว่าถ้าวางของไว้ความสูงจากฐานหนึ่งในสามส่วนของพีระมิด สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือแอปเปิลนะครับหอมหรือว่า เนื้อสด จะ เหี่ยวหรือว่าเน่า ช้ากว่าการวางนอกพีระมิด อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติ นะครับทั้งที่อยู่ในระดับอุณหภูมิความชื้นสิ่งแวดล้อมใกล้เคียงกัน นะครับต่างกันเลย แค่อันหนึ่งอยู่ในลูกบาศก์ของพีระมิด อันหนึ่งอยู่ข้างๆอยู่ใกล้ๆนะครับ ในห้อง ปรับความดันอะไรต่างๆพอๆกัน ของที่อยู่ในพีระมิดจะ เน่าช้ากว่า นั่นเป็นเหตุให้ฟาโรห์กษัตริย์ของอียิปต์ในยุค สามพัน กว่าปีก่อนคริสตกาลนั้น ได้ ใช้พีระมิดเป็นที่เก็บสมบัติและก็ร่าง ของกษัตริย์และเชื้อพระวงศ์ต่างๆเพราะอะไรเพราะหวังว่า ชีวิตหลังความตายถ้าหากมี ความสามารถทางการแพทย์ที่ดีขึ้นก็จะสามารถชุบชีวิตเขาขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งทุกวันนี้เนี่ยในทางการแพทย์ก็มีเริ่มมีการเก็บศพแล้วนะ แช่ไว้ในไนโตรเจนเหลวนะครับเพื่อหวังว่า ยี่สิบ ปี ห้าสิบ ปี ในวิทยาการในอนาคตอาจจะชุบชีวิตของศพเหล่านี้ขึ้นมาได้นะครับก็เป็นความหวังทางการแพทย์ อันว่าพีระมิดนี้ทำให้ สิ่งมีชีวิตที่อยู่ข้างในนั้นไม่เน่าเปื่อยนะครับ ท่านอาจารย์รัตน์รัตนญาโนก็เป็น ภิกษุผู้สนใจ ที่เอาศาสตร์ของพีระมิดบำบัดมาเผยแพร่ในเมืองไทยนะครับท่านก็สนใจมากนะครับเพราะว่าท่านเป็นพระนะ มีการใช้การสอนการบำบัดด้วยพลังพีระมิดต่างๆในการบำบัดโรคนะครับ นี่อย่างที่ผมบอกว่าพีระมิดมันเหมือนจำลองโครงสร้างของจักรวาลบางอย่างนะครับ บางก็ว่าบางคนก็บอกเป็นจำลองเขาพระสุเมรุบางอะไรก็ไม่รู้นะครับมีหลายๆความเชื่อหลายๆอะไร บางก็บอกว่าเป็น เป็นแกนพลังงานที่ดึงดูดพลังงานจากกาแล็กซี่นะครับทางช้างเผือกและดาวบริวารอื่นๆมาได้นะครับซึ่งในทางวิทยาศาสตร์ก็ยังไปไม่ถึงนะครับยังไปไม่ถึงเรื่องพวกนี้ แต่ที่ไปถึงแล้วก็คือเรื่องของพีระมิดเนี่ย จะช่วยได้หลายอย่างนะครับช่วยลดความ ช่องโหว่ของโอโซนในบรรยากาศนะครับช่วยเปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่ของพลังงานแม่เหล็กโลก นะครับช่วย ในเรื่องของการปรับอิออนปรับ ตัวของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าแล้วก็คลื่นกระแสแม่เหล็กแล้วก็พลังงานที่อยู่ภายใต้พีระมิดนี้ ก็ ยังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าทำไมแต่เข้าใจว่ารูปสามเหลี่ยมนี้มีผลต่อแรงแม่เหล็กนะครับโลกนะครับซึ่ง มนุษย์ทั้งหลายที่อยู่ภายใต้แกนของแม่เหล็กโลก แกนของพลังงานธรรมชาติและก็ลมภาวะสุริยะต่างๆเนี่ยนะครับพลังงานพวกนี้มันผ่านเข้าไปในร่างกายอยู่ตลอดเวลา ยิ่งเราใช้คอมพิวเตอร์แค่หนึ่งชั่วโมงนะเราก็จะพบความเสื่อมต่างๆของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าต่างๆเข้าไปในร่างกายมากมายนะครับเขาจึงอยากจะใช้ เรื่องของพีระมิดนี้เข้ามาจัดการนะครับในเรื่องของการจัดระเบียบการเรียงตัวของแม่เหล็กที่ในร่างกายต่างๆอันนี้ก็เท่าที่วิทยาศาสตร์มาถึงแล้วนะครับ เอาละนะครับ ก็หาความรู้เหนือในพีระมิดนะครับได้นะครับเพิ่มเติมได้ตอนนี้เขาก็เอาพีระมิดมาใช้ในการ รักษาโรคนะครับเก็บ นะครับ เก็บสัตว์ที่ตายแล้วเนี่ยแล้วก็ใช้ในการทำให้นอนหลับสบายทำให้เป็นสมาธิภาพเนี่ยนะครับ ใครที่เป็นติดตามอาจารย์ตั้งแต่อาจารย์สมัยอยู่บ้านสุภาใจนะ ใครมาคลินิกอาจารย์นะพี่ตุ๊กอย่างเงี้ยนะ สมัยก่อนมาหาอาจารย์ ก็จะถูกนอนเตียงแล้วอาจารย์ก็จะมีพีระมิดวางที่ศีรษะนะครับแล้วก็จะพาทำศาสตร์ที่เป็นการแพทย์ทางเลือกครบหมดนะครับ งั้นใครที่มีตังค์ก็อาจจะลองทำพีระมิดแบบนี้แล้วก็นอนดูนะครับมันจะสงบขึ้น นะครับสงบขึ้นอันนี้เป็นวิทยาศาสตร์นะหรือทำเตียงนอนนะครับแบบอย่างนี้เลยนะครับครอบนะครับครอบทั้งหมดทั้งปวงอย่างนี้เลย ก็จะสงบขึ้นนะครับ นี่หลายๆที่นะเขาก็ทำโดมเป็นโดมพีระมิด โดมพีระมิด ให้เก็บงานศิลปะที่ไหนพิพิธภัณฑ์ลูฟที่ฝรั่งเศสก็ทำทำแกนกระจกเป็นรูปพีระมิดนะครับข้างล่างก็เป็นห้องใต้ดินที่เก็บ งานศิลปะต่างๆวัดอยู่ที่ชลบุรีวัดหนึ่งก็ทำเป็นโดมพีระมิดธนาคารกรุงเทพอโทษทีมหาวิทยาลัยกรุงเทพถ้าเราไปตรงรังสิตก็ทำเป็น เป็นทรงพีระมิดเหมือนกันนะครับนั่นก็คือเหตุผลทางทางนี้แหละนะครับ แม้กระทั่งที่เรา ไปที่ หอพักของมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญจำได้ไหมสามหอที่เราไปถ่ายรูปกันเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะมีเป็นโดมพีระมิดแก้วอยู่ตรงหลังสนามบาสนะแล้วก็ลงไปเป็นที่จอดรถนะครับใครจำได้ ตรงนั้นก็คือจำลองรูปของพิพิธภัณฑ์ลูฟที่ฝรั่งเศสมานะครับแล้วก็ทำเรื่องฮวงจุ้ยด้วยนะครับพีระมิดนี่คือมีพลังงานโดยธรรมชาตินะ โดยไม่ต้องปลุกเสกก็มีพลังงานระดับหนึ่งในการจัดการกับสิ่งชั่วร้ายนะครับ เอาละนะครับ นั้นท่านอาจารย์รัตน์ท่านก็มีการใช้พีระมิดเอามาใช้ในการบำบัดโรคได้อย่างมากมายนะครับเตียงพีระมิดที่นอนพีระมิด นะครับแถบแกนพลังงานพีระมิดเครื่องฟอกอากาศพีระมิดนะ เครื่องกรองน้ำที่ใส่รูปก้อนพีระมิดท่านก็เชื่อว่าใส่ลงไปแล้วมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมีการวัดนะครับมีการทำวิจัย ใน สิบถึงยี่สิบ กว่าปีที่แล้วของมช.นะก็จะมีงานวิจัยประเภทของพีระมิดนี้อยู่นะ นะครับ มันก็เอามาใช้ในการบำบัดการรักษาการต่อกระดูกความเครียดต่างๆนะครับ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มากมายนะครับ เอาละนะครับสมมุติว่า เราก็เข้าใจแล้วว่า มีคุณประโยชน์ของพลังปิรามิดนี้มากมายเลย และจะเอามาใช้ในเชิงของ การทำสมาธินี้ได้อย่างไร เอาละครับ ง่ายมาก ทุกคนที่ฟังอยู่ในตอนนี้นะ มีฟังอยู่ไหม ขอดูก่อน มีฟังอยู่ในตอนนี้กี่คนอ๋อ โอเค ไม่มีเลยนะครับ <laughs> ใครก็ตามที่เข้ามานะครับ ในฟังในคลิปนี้นะ ขอให้ทุกคน หลับตาลง หายใจให้เป็นที่สบาย ผ่อนคลายปลายเท้าน่องหน้าแข้งหน้าขาแขนไหล่ศีรษะ ตัดสินใจไม่มีพยาบาทเบียดเบียน ไม่ง่วงเหงาหาวนอนนะครับ ไม่สงสัยอะไรทั้งนั้น ตัดสินใจไม่มีอาวรณ์นะครับ ไม่ฟุ้งซ่านรำคาญใจ ไม่โลภอยากได้ของใคร สบายสบาย เป็นอารมณ์เหมือนเราทำบุญมา วิ่งอย่างแรกวิ่งไล่หาจิตที่เป็นกุศลที่สุดของตัวเอง จิตที่ทำให้ตัวเองอ่อนโยนกายใจขึ้นมา มันมีจิตนั้นอยู่แล้วลึกถึงอารมณ์นั้นขึ้นมา กายกับใจก็จะอ่อนโยน กายก็จะเบาอย่างรวดเร็ว เคยว่าง ใครเคยที่ได้ภาวะที่กายหายไปแล้วก็ไปที่ภาวะนั้นเลยนะครับ ระลึกถึงอารมณ์นั้น อารมณ์ที่จิตเด่นดวงและว่างนะครับ เป็นหนึ่ง ซึ่งเป็นธรรมชาติของดวงใจ คือเป็นที่สุด เป็นปลายทางของฌานสี่ เราไปที่ตรงนั้นเลย จนเด่นดวงขึ้นนะครับ สบายอยู่ตรงนั้นสักพัก คราวนี้ถอยออกมาคิด สบายอยู่ตรงนิ่งอยู่ตรงว่าง เด่นดวงจิตเป็นดวงสว่างนะ ใครสว่างได้นานเป็นชั่วโมงก็เต็มที่เลยนะ เพื่อจะชาร์จพลังนะครับ ใครได้สักห้านาทีแล้วมันหลุดออกมาคิด มีความคิดเกิดขึ้น คราวนี้คิดครับ คิดได้นะ คิดได้ตอนที่มันไม่มีกิเลส ไม่มีนิวรณ์ คิดได้เลย หลุดออกมาแล้วคิดนะ คิดว่าอะไร จินตนาการว่าตัวเองนั่งอยู่ในพีระมิด ใหญ่นะครับ ดังภาพนี้เลยนะครับ จินตนาการว่าอยู่ในพีระมิดใหญ่ จินตนาการนะ ดีมากครับ จากนั้น พลังแสงจากปลายยอดของพีระมิดเนี่ย ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป ลิงก์กับแกนของจักรวาล จากความว่างสูงสุดในแบล็คโฮลมีหลุมดำอยู่ในจักรวาล นั่นคือแกนของความว่าง ส่งพลังงานที่บริสุทธิ์ลงมา ที่ตัวเอง ไหลเข้ามาในให้พีระมิดเป็นตัวจัดระบบพลังงาน และเห็นพีระมิดค่อยๆ ขุ่นใสสว่างขึ้น เป็นขุ่นขาวนะครับ เราลอยอยู่ในพีระมิดนะพีระมิดเป็นตัวครอบเราอยู่ เห็นให้ชัดนะครับ จากนั้น ดึงพลังจากปิรามิด ปิรามิดเหมือนกับอานุภาพพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นั่นนะแต่ว่าเราตั้งเป็นอานุภาพของ รูป รูปวัตถุปิรามิด เราไม่ได้กำหนดภาพพระนะ เรากำหนดปิรามิด เพราะมันเป็นสัญลักษณ์ของ ของพลังงานของวิทยาศาสตร์ของ ของการเปลี่ยนแปลงพลังงานในธรรมชาติ จากนั้น ดึงตัวเอง เป็นแสงสีทองเป็นเหมือนแกนลงไปแกนโลกเลยนะ ไปเอาพลังกับแมกมาและลาวานะครับจินตนาการลงไปให้ถึงแกนโลก ด้านบนปลายของพีระมิดขึ้นไปจนถึงกระทั่งแกนจักรวาล ในจุดที่ว่างที่สุดก็คือแบล็คโฮล ด้านล่างลงไปเอาพลังจากแกนโลก แกนโลกที่ทำให้โลกหมุนมั่วหมุนได้ด้วยความร้อนหมุนได้ด้วยแกนโลกในแกนโลกจะมีแมกมาอยู่นะครับมีลาวาอยู่หินร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นจะมีธาตุแม่เหล็กแม่เหล็กโลกแกนของแม่เหล็กโลกทั้งหมดอยู่ข้างล่าง คุณอยากจะเหาะได้ใช่ไหม คุณอยากจะมีอานุภาพที่ต้องใช้อำนาจของพลังแม่เหล็กคุณอยากเป็นสุดยอด นักดึงดูดใช่ไหม ขอให้รู้ว่าแรงแห่งการดึงดูดสิ่งทั้งหลายอยู่ที่แกนโลกนี่คือความลับนะครับ ดูซะ นะครับซึ่งชาวอียิปต์เขาได้ค้นพบมาแล้ว และชาวแอตแลนติสมาต่อชาวอียิปต์ค้นพบเรื่องการทำสมาธิในพีระมิด แต่ชาวแอตแลนติสเป็นอาณาจักรแห่งภูมิปัญญานะครับที่ว่าน้ำท่วมโลกแล้วก็ลงไปอยู่ในในทะเลนั้นแบบอย่างที่เป็นหนังของ ของ ดี ซี Comics นะที่เป็นเรื่องของ เจ้าชายโพไซดอนนะครับ อันนั้นก็คือชาวที่มีวิทยาการเหนือโลกของเรา และเขาได้พบการเชื่อมต่อพลังงานระหว่าง ตัวของจักรวาลและแกนโลกนะครับถ้าใครเชื่อมไปที่แกนโลกได้ คนนั้นจะได้พลังแห่งการดึงดูด พลังแม่เหล็กไฟฟ้าเอาพลังนั้นขึ้นมาปรับร่างกาย ให้พลังนั้นไหลเวียนอยู่ในพีระมิดและผ่านจากกาศีรษะ ตาที่สาม ช่องคอหัวใจ ท้องน้อยนะครับ ตรงช่องท้องสะดือท้องน้อยแล้วก็ก้นกบเป็นแนวเส้นตรงของจักระทั้งเจ็ด ขึ้นลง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 จนคุณรู้สึกโล่งข้างในต้องเอาให้โล่งนะ จากนั้นพลังงานกระจายมาที่ปลายมือฝ่ามือทั้งสองข้างและจักระย่อยไปที่ท้ายทอย ไปที่ปลายเท้าทั้งสองข้างนะครับ องคชาตอวัยวะเพศตรงๆ ปอดตับหัวใจต่างๆ จนคุณรู้สึกเบาและรู้สึกอุ่นรู้สึกมีกำลังดึงดูดขึ้น นี่คือการเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ธรรมชาติที่แผ่ออกไปไร้ขอบเขตเหมือนอย่างวิธีธรรมชาติแรก แต่ธรรมชาติของพลัง การฝึกปิรามิดแอตแลนติส ดึงพลังแกนโลกและดึงพลังจาก แบล็คโฮลในจักรวาลคือหลุมดำในจักรวาลแกนของจักรวาลจะได้พลังว่าง และพลังของรูปมันจะได้พลังรูปที่รูปคือพลังของวัตถุ ดินน้ำลมไฟพลังของธรรมชาติฝ่ายรูป ที่มีกำลังมาก นั้นวิธีนี้รักษาคนป่วยได้พอชาร์จเต็มที่อัดเข้าไปในร่างคนป่วย คนป่วยจะดีขึ้นอย่างรวดเร็ว นะครับนี่คือวิธีโกง โดยโกง เขาเรียกโกง โดยไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะ พระท่านไม่ต้องออกกำลังกายหนักนะท่านเดินจงกรมนะครับ เดินเอาท่านไม่ได้วิ่งเอา heart rate แต่ท่าน ท่านก็ทำให้อวัยวะข้างในแข็งแรงได้โดยวิธีการทำสมาธิเพียงแต่ว่าท่านไม่ได้กำหนดปิรามิดท่านกำหนดเป็นภาพพระบ้าง แล้วก็ดึงพลังงานธรรมชาติเข้าสู่ร่างกาย คล้ายๆบอลเกงกีของหงอคงของโงกุล แต่บอลเกงกีของโงกุลนั้นนะครับถ้าจิตไม่แรงพอมันดึงไม่ได้ แต่วิธีปิรามิดนี้จิตแรงหรือไม่แรงขอให้กำหนดภาพปิรามิดชัดมาเพราะตัวของภาพปิรามิดเป็นนิมิตในการลิงก์พลังงาน มันเป็นลิขสิทธิ์ของปิรามิดอย่างนั้นอย่าถามว่าทำไมผู้สอนไม่รู้ นะครับ แต่เข้าใจว่ามันต้องเป็นโครงสร้างตัวสามเหลี่ยมนะครับ ถ้ามันสามเหลี่ยมสองอันกลับกันจะเป็นรูปดาว รูปดาวรูปดาว ห้าแฉกเนี่ยเป็นสัญลักษณ์นะครับ อ่าหกแฉกโทษทีนะครับดาวหกแฉกนี่จะเป็นสัญลักษณ์ของศาสนาหลายศาสนามาก ลัทธิความเชื่อหลายลัทธิความเชื่อมากนะครับ นั่นแหละพลังงานก็อยู่ในนั้นนะครับ ให้รับพลังงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะจะพอใครดีกับวิธีนี้ก็ดีก่อนออกทุกครั้งก็ค่อยอธิษฐานจะแผ่เมตตาก็ได้ไม่ผิดนะครับ ขอให้ทำสมาธิได้และแผ่เมตตาเขาก็ได้รับหมดไม่ว่าจะทำสมาธิด้วยเทคนิคใดเราอยู่ในรูปแบบของเทคนิคนะครับ จุดของเทคนิคต้องนำไปสู่ใจที่เป็นแบบไหน นะครับตั้งมั่น โล่งโปร่งเบาสบาย แผ่ใหญ่กว้างขวางและว่างยิ่งว่างมากเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งบริสุทธิ์ได้มากเท่าไหร่นั่นแหละพลังงานจะมากเท่านั้น นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งที่สอนในวันนี้ครับ เอาละนะครับ ลองทำดูแล้วเดี๋ยวเราแบ่งปันกันในห้องไลน์นะครับเพราะว่า เวลาเราใช้ไลน์รู้สึกพวกเราสนิทกันในไลน์ก็ใช้ไลน์จะค่อนข้าง ดีนะครับ งั้นก็เดี๋ยวเราไปแบ่งปันกันในห้องไลน์นั้นก็ในส่วนของเทคนิคของสมาธิ ในคลิปที่หนึ่ง ของช่วงบ่ายวันนี้คือการแผ่ไปกับธรรมชาตินะครับซึ่งเป็นยุคของชาวทะเลใต้ แปดพัน ปีที่แล้วแล้วก็ เทคนิคนี้เป็นเทคนิคผสมผสานระหว่างอียิปต์ ในช่วง สามพัน ปีก่อนคริสตกาลและกลุ่มชาวแอตแลนติสนะครับผมเอาสองเทคนิคมาผสมกัน ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับและจะได้ความรู้สึกอย่างไรวันพระนี้ทำทั้งสองเทคนิคที่สอนแล้วก็แบ่งปันใครดีกับอะไรให้รู้เลยว่าเรามาทางนั้น อ่าบางคนอาจจะกลายเป็นอาจจะเป็นชาวแอตแลนติสมาก่อนเคยทำมาก่อนนะนะเลยเป็นชาวอียิปต์นะครับเนี่ยอย่าง คุณ จิตติมาเนี่ยนะครับคุณต่อยเนี่ยอาจจะเป็น ฟาโรนีนะครับเป็น เป็น ชาวอียิปต์เป็นอะไรมาก่อนนะครับ พระนางคลีโอพัตราอะไรอยู่ในโซนอย่างนั้น นะครับ เพราะถ้าหากว่าไม่ใช่ไม่มีทางที่ธรรมชาติจะดึงเข้ามาเจอผมในคลิปนี้ได้เพราะผมไม่ได้ประชาสัมพันธ์ก่อนใช่ไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีเหตุผลอยู่นะครับ เอาละครับจนกว่าจะพบกันในคลิปหน้าหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เทคนิคทั้งสองเทคนิคนี้นะครับ